ไม้ขุดล้อมเป็นไม้ที่เอาไว้ใช้ตกแต่งจัดสวนภูมิทัศน์ จะใช้กันมากตามหน่วยงานราชการตามปั๊มน้ำมัน หมู่บ้านจัดสรร สถานที่เหล่านี้ต้องการไม้ที่โตแล้ว และมีรูปทรงแปลกหรือรูปทรงที่สวยงามนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ประดับจัดตกแต่งสวนของพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งไม้ขุดล้อมเหล่านี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นต้นแคนา ต้นพยอม ต้นจิก ต้นกระโดน ต้นน้ำเต้า ต้นพยอม ไม้ที่มีรูปทรงแปลกและสวยงาม จะถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งไม้ขุดล้อมเหล่านี้จะมีราคาค่อนข้างดีครับ เป็นไม้ประดับตกแต่งที่น่าสนใจ เหมาะแก่การปลูก เพื่อขุดล้อมจำหน่ายนะครับ ตลาดก็ค่อนข้างดีนะครับ จะมีนายหน้าต่างๆนะครับ วิ่งเข้ามาหาเรา ถ้ารู้ว่าเราเนี่ยมีต้นไม้สำหรับขุดล้อมเพื่อจำหน่ายนะครับ เห็นแล้วก็น่าสนใจครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ไม้ล้อมเพื่อจำหน่ายก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งต้นไม้บางชนิด ได้รูปทรงที่ดีนะครับ สวยงาม น่าสนใจนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองศึกษาหาความรู้ดูนะครับ ต้นไม้หลายชนิด สามารถที่จะขุดล้อมเพื่อจำหน่ายได้